ไหวครับสบายมากสู้ครับ
โอเคครับ
เพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกพรรค เพื่อไทยโวโอโอเพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกพรรค เพื่อไทยโวโอโอเพื่อไทยทำได้ประเทศไทยทำได้พร้อมที่จะทำต่อไป ยกเครื่องประเทศไทยล้างหนี้ทั่วไทยทำให้คนไทยรวยได้ ก็เพื่อ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราทั้งผู้สมัครทั้งหมดนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็เดินขึ้นมาสักการะบน พระธาตุดอยสุเทพนะครับผมแล้วก็หลังจากสักการะเสร็จแล้วนะครับเราก็จะลงไปกราบคารวะที่ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับก่อนที่จะเคลื่อนพลทั้งหมดทั้ง10คน10เขตนำโดยท่านหัวหน้าพรรคจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับก็จะไปจับเบอร์สมัครและจับเบอร์วันนี้นะครับก็ฝากกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
โอเคครับ
ไหวครับสบายมากครับ
โอเคครับ
ทำให้ไทยยิ่งใหญ่ เลือกพรรคเพื่อไทยสร้างสังคมไทยที่เป็นไปได้ เพราะเพื่อไทยทำได้ เพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกพรรค เพื่อไทยโวโอโอเพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกพรรค เพื่อไทยโวโอโอเพื่อไทยทำได้
ชิกสภาผู้แทนราษฎรวันแรกแบบเป็นเขตเลือกตั้ง ทุกคนที่รับชมขึ้นมากราบพระบรมธาตุดอยสุเทพอันที่เป็นที่สักการะของพี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับการ เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับเพราะว่าเดินได้ราบรื่นนะครับไม่สะดุดติดขัดการเลือกตั้งก็คงจะราบรื่นตามนะครับสองก็คือเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยซ้อมเดินนะครับเพราะว่าการเข้าหาพี่น้องประชาชนอันนี้เป็นจุดแข็งของพรรคเพื่อไทยในการที่จะเดินเข้าหาพี่น้องประชาชนไปพูดคุยทำความเข้าใจในเรื่องของนโยบายและแนวความคิด นะครับก็ถือว่าเป็นการโหมโรงนะครับซ้อมเดินแล้วทุกคนก็จะได้เดินเข้าหาพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่เอาจุดแข็งเพื่อไทยคือนโยบายและการเข้าถึงประชาชนหัวใจคือประชาชนครับพรรคเพื่อไทยครับ
สังคมไทยที่เป็นไปได้ เพราะเพื่อไทยทำได้ พร้อมเดินหน้า อีกครั้ง เพื่อความหวังของประเทศไทย ถึงเวลาพรรคเพื่อไทยได้นำไทยสู่จุดหมาย เพื่อไทยทำได้โอ้โอ้โอ้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่โอ้โอ้โอ้เลือกพรรคเพื่อไทยสร้างสังคมไทยที่เป็นไปได้